สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็จะมาอัปเดตคลิปนะครับ เครื่อง เครื่อง อ๋อผานเสริมติดข้างโรตารี่นะครับ พอดีก็ จาก จากชุดก่อนๆที่ส่งไปนะครับ ปัญหาลูกค้าแจ้งมานะครับ มี มี ดุมมันจะหักครับ ดุมเนี้ยครับ เดี๋ยวผมให้ดูรูปนะครับ เนี่ยครับ มันจะหักแบบนี้ครับ ก็ผมเลยต้องมาแก้งานครับ มาอัปเดตก็แก้งานเสร็จก็จะมาอัปเดตให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูนะครับ ก็คือตัวดุมตัวเนี้ยครับ เดี๋ยวนะครับ ครับก็เดี๋ยวให้ดูครับตัวนี้ครับ อของโรงงานมันจะเรียบครับ ผมก็เลยได้มาเชื่อมเดี๋ยวนะครับ ให้ดูครับ นี่นะครับ ของโรงงานนะครับ โรงงานเขา เชื่อมมาครับ มันก็จะ ตรงจุดตรงกลางครับ หน้าแปลนตรงกลางครับ มันจะเล็กแล้วก็ดูเหมือนจะเชื่อมมาไม่แข็งแรง ก็ผมก็ ผมก็ตอนแรกยังไม่รู้ครับว่ามันจะมีปัญหาอะไร คือตัวตัวหน้าเพจตัวนี้ครับ มันจะหักไปเลยนะครับ เหมือน เหมือนในรูปนะครับ ที่ผมจะให้ดูนะครับ เออ เสร็จแล้วผมก็เลยต้องมาแก้งานครับ แก้งานตรงนี้นะครับ แก้งานของโรงงานครับ มาเชื่อมเพิ่มครับ พอกจุด ให้ใหญ่ขึ้นครับ เห็นไหมครับ ด้านข้าง อย่างนี้นะครับ พอกให้ใหญ่ขึ้นเชื่อม แล้วก็ด้านในของของแกนตัวนี้ครับ ผมก็จะเชื่อมเพิ่มครับ เชื่อมเพิ่มด้านในครับ แต่ตัวนี้มันประกอบเข้าไปแล้วมันก็จะไม่เห็นครับ คือด้านในผมก็จะเชื่อมเพิ่มให้มันให้มันเกิดความแข็งแรง ให้มันมีรอยเชื่อมที่เยอะขึ้นนะครับ ก็ใช้ลวดเชื่อมไปหลายเส้นเหมือนกันนะครับ ในในจุดจุดหนึ่งครับ นะครับ ก็ ก็เลยเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆดูครับว่า ก็อย่างลูกค้าที่เคยสั่งไปครับ ก็อาจจะเอาไปเชื่อมแล้วเชื่อมไม่อยู่ ก็ลองเชื่อมแบบนี้ดูครับ ลองเชื่อมดูนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ถ้า ถ้าเกิดเชื่อมไม่ได้ เดี๋ยวผมก็จะ สั่งตัวนี้ไปให้ใหม่เลยเชื่อมแล้วส่งไปให้ใหม่นะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้แล้วหักนะครับ ก็จะ ส่งไปให้ใหม่เลยชุดชุดแกนมันนะครับ ชุดแกนบัวผานนะครับ ผมจะส่งเข้าไปให้ใหม่เลย ผมก็จะเชื่อมอย่างนี้ครับ ส่งให้ลูกค้า แล้วก็เอาไปประกอบเข้ากับตัวตัวนี้ครับ เหมือนเดิมนะครับ ประกอบเข้าได้ปกติ ก็คือ ก็มันเป็นสินค้าโรงงานนะครับ ตัวนี้ผมก็ ยี่ห้อนี้ครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดปัญหาครับ พอดีใช้ที่สวนมันก็ ไม่หักไม่เป็นอะไรครับ ก็เลยไม่ ไม่รู้พอลูกค้าเอาไปใช้กับรถรถไถที่มันมีแรงเยอะๆขึ้น ก็ มีแรงเยอะก็ ก็เห็นปัญหาครับว่า โรงงานเขาทำมามันจะเล็กครับเล็ก แล้วผมก็เลยต้องมาแก้ทำการแก้แก้ไขคือเชื่อมเชื่อมพอกให้ใหญ่ขึ้น เกิดแข็งแรงขึ้นนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆหน่อยนะครับที่เอ่อ ที่ซื้อไปแล้วก็ยังไม่ยังไม่หักครับก็ รบกวนนะครับเชื่อมเชื่อมเพิ่มหน่อยนะครับ เพื่อเพื่อป้องกันการหักนะครับ หรือถ้าหักแล้วก็อย่างนี้นะครับเชื่อมเพิ่มเลยครับ ทำเหมือนเหมือนผมเชื่อมนะครับถ้าเกิดลูกค้าไม่มีที่เชื่อมหรือว่าหาที่เชื่อมไม่มีก็เดี๋ยวแจ้งผมมาครับเดี๋ยวผมจะทำแล้วก็ส่งไปให้นะครับ ตัวนี้ก็อาจจะไม่มีค่าใช้จ่ายครับคือน่าจะอยู่ในประกันสินค้านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆครับที่เข้ามารับชมนะครับ